เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับ AD เกลือคนสองอีกแล้วนะครับ วันนี้มาทำอะไร วันนี้มีกิจกรรม ตัวใหม่ จักรพรรดิมิติ อี้ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันเขียนว่า YI ใช่ไหม มันอ่านว่ายี่หรือเปล่า น่าจะอ่านว่ายี่นะ ไม่รู้สิ โอเค เรามาดู skill ของมันก่อนเนาะ skill ของมันอยู่ไหน
Guarding is the meaning of my existence.
skill ของมันก็คือ มันจะสร้างโล่ใช่ไหม มันจะมีแต่ skill สร้างโล่ อันนี้ก็สร้างโล่ สร้าง damage ของ HP เท่ากับ 20% ของ HP ก็คือ damage ตามเลือดตัวเอง แล้วก็สร้างคุ้มกัน damage ไม่ใช่ลดคุ้มกัน damage ของศัตรู ที่2สร้างโล่ มีแต่สร้างโล่ อันนี้สะท้อน damage สะท้อน damage โล่ป้องกัน โอเค เพิ่มต้านทาน โอเค มันจะมี ตัวนี้มันจะมีสร้างโล่ แล้วก็สะท้อน damage แล้วก็ ลดคุ้มกันเป้าหมาย skill เนี้ย ลดคุ้มกันเป้าหมาย แล้วก็ มีต้านทาน สูง โอเค มาดูภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า ผมว่า มันเขียนว่า YI นะ ผมจะไม่ผิด
Guarding is the meaning of my existence.
นั่นไง ยี่ Demension Emperor ยี่ มันเขียนว่ายี่นี่ แล้วทำไมภาษาไทยเป็นอี้ อี้อย่างวะ ภาษาไทยก่อนดีกว่า ปวดหัว เห็นภาษาอังกฤษแล้วปวดหัว โอเค มาลุยกันเลยดีกว่า จะเสียเวลา มา มันเป็น นัก ตำแหน่งแท้ง ใช่ไหมมันเป็นตำแหน่งแท้ง แถวหลังน่าจะปลอดภัย แถวหน้าทีมศัตรูเป็นแท้งทั้งหมด งั้นก็สองตัวนี้แล้วกัน เพราะมันได้ไอ้นี้ด้วย ได้ตรงนี้ด้วย ถ้าเราถอดก็มันจะไม่ได้ เพราะมัน ค่ายเหมือนกัน โอเค ไปเลยแล้วกัน ไป
Light is within the
มันมีแต่สร้างโล่
Double kill. Triple kill.
แปลว่าถ้าศัตรู ถ้าเป้าหมายของเราใช้ตัวนี้เหมือนกัน ก็แปลว่าเราจะใช้พวก burst ไม่ตายถูกไหม มันให้อะไรเนี่ย โอ้ อย่างตึง เป้าหมายมีด้วงก็แปลว่าด้วงมันจะโจมตีมันจะใส่ ulti มันจะใช้ ulti ใส่ตัวฝั่งเราที่โจมตีสูงสุดใช่ไหมถ้าเราใส่ นักดาบอย่างเดียวเนี่ย นักดาบจะโดน แต่ถ้าเราใส่ นักดาบคู่กับตัวเนี้ยไอตัวนี้จะโดนเพราะว่าตัวนี้มันจะมีพลังโจมตีสูงกว่านักดาบ มันจะเข้าโหมดมันเป็น passive ของมัน อีก2ตัวใส่เลย โอเค ใส่โล่แล้วก็ใส่ buff แล้วกันโอเคลุย
Sudden strike! Sea monster wave.
เห็นไหมด้วง มันไปเจาะ sniper
Perfect storm! Devoured by swarm!
มันจะไม่ลงหัวนักดาบ ก็คือเป็นตัวล่อ <laughs> ตัวล่อ skill
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
โอเคด่านที่2ก็ผ่านไป ด่านที่3เราเจออะไร เจอนักดาบคิลลี่ แล้วก็ support 2ตัว แท้ง1 support โจมตีก็คือนักวิ่งก็เป็น support เหมือนกันนะ support ประเภทโจมตี support หรอจริงเหรอ เป็นจุ ranger มันก็ ตัวของมัน skill ของมันก็แค่ support นั่นแหละ support เบอร์2อ่ะ ไม่ใช่ support หลักนะไม่ใช่ตัวโจมตีหลักนะแต่คือตัวช่วยโจมตี เรามีอะไร เอ้ยเรามี โอ้ย เรามีด็อกเตอร์ด้วยเหรอ น่าสนใจ ถอดได้ไหมถอดไม่ได้โอเคมีอะไรอีก มีด็อกเตอร์ โอเค อยากลองอะไรแปลกๆ ตัวมันมี support 2ตัวมันจะตีเข้าหรือเปล่า เราต้องฆ่าไอ้เซนทอร์ให้ได้ ตัวที่จะฆ่าเซนทอร์ ตัวที่จะฆ่าเซนทอร์ นี่หรือเปล่า ตัวที่จะฆ่าเซนทอร์ คิลลี่ เราจะฆ่าคิลลี่ยังไงเนี่ย โอเค โค้งมันจะไหวไหม โค้งไฟฟ้าจะไหวไหม มันต้องลองเนาะ ทีมเขาไม่มีนักคิดเราก็ไม่มี เมดูซ่ากลัว damage จะไม่พอเสียเวลา โอเคแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะผมใส่ตัวนี้ทำไมเนี่ย เป็นว่า ลองเจาะแถวหลังแล้วกันโอเค แต่ทีมเราไม่มีฮิวเลยนะ ไม่จะไหวหรอ แต่ทีมเรามีโล่ โคตรโล่ไม่ใช่โล่ธรรมดา โคตรพ่อโคตรแม่โล่ แต่คิลลี่มันเจาะเข้านะ ทำเป็นเล่น นั่นไงเจ็บ
Silver Flash!
โอเคเราเผาแถวหลังละ แล้วไงต่อ damage จะพอไหม โอ้โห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  โคตรเจ็บ
Taste my giant sword! Sonic Sprint! Feel the power of the rhythm.
skill สัก ทีดิ ไม่ skill เลย เอาแตก
Paralysis lightning!
โหตีไม่เข้าเลย ถึก มา นักวิ่งแตก
Paralysis lightning!
แตกสองสวย ไหลสิครับแบบนี้ สวย แตกหมด
Destruction is for a better
โคตรโลบัฟ <laughs> บัฟโคตรโล โอเค อย่าไหลนะพี่ โอเคแตก สรุปผมใส่ตัวนี้ทำไมเนี่ย <laughs> ดู damage 57K โอเค ด่านที่ 4 ด่านที่ 4 ถูกไหมโอเค เรามีอะไรเนี่ย โอ้โห 2 tank support 2ตัว แล้วก็ support 1 support heal 1 support heal อันนี้ support heal นี่ ranger support ช่วยจม buffer damage 2เป็นตัวล้วงอีก จะรอดไหมเนี่ย เรามีอะไรเนี่ย เรามีโคตรจักรพรรดิ จะรอดไหมเนี่ย เรามีคิลลี่ ยังไง มันจะรอดไหม ก็อยากรู้ว่ามันจะรอดไหม ถ้าเราใส่ damage 2ตัวมันจะรอดไหม 1 2 support ลิงมันจะรอดไหมลิง มันจะดีไหม โค้ง ลิงตีหมู โค้ง ถ้าโค้งมันจะล้วงไปเลยแต่ว่าโค้งมันแพ้มันเสียเปรียบนก คล่องไปเลยเนาะ โอเคลองดู มาไม่ต้องไปฮิวละ สวนไปเลย Counter Attack
Rise from the ashes.
โหเกือบตาย turn ได้ก็เกือบตายแล้ว ชิบหาย โดนตัวนี้เจาะนี่แหละอันตราย เจาะ ฆ่าตัวฮิวของมันก็น่าจะง่ายละ
Your life is held by my gun.
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตาย บ้าบอ
Knights were born to guard.
แรงเกินไปไหมพี่โอเคนกโดน
You can't escape.
บินดีนัก พิการไปดี เดี๋ยวนะอย่าฆ่าลิงอย่าฆ่าลิงผม แต่ <laughs> ยังไม่ทันได้โชว์เลยลิง แย่ละเหลือ4อันตรายจริงตัวใหม่เนี่ย
Taste my giant sword!
ผมน่าจะใส่ไอ้นั่นน่ะน่าจะใส่ ไอสไตล์นะ มันจะได้ฆ่าไม่ได้ ยื้อ เราจะไม่ฮิวเราจะยื้ออย่างเดียว ยื้อแล้วก็สวน โอเคน่าจะรอดแล้วแหละ แต่ว่า ไอ้พลาดินของ
Your life is held by my gun.
เราเนี่ย ก็ โดนใบนะเมื่อกี้
End war with war.
แต่ชนะแบบนี้มันไม่ perfect ทีมตาย 3
Taste my giant sword!
แต่ว่าชนะก็คือชนะ โอ้ยชนะแบบ เลือดไหลยางออกยาง <laughs> ออก โอเคตอนนี้อยู่ด่านที่5โอเคด่านนี้เกมแจกอะไรให้เรา เกมแจก Time แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ Galaxy หรือเปล่า อุ้ยแสงมืด เทพจักรวาลเทพกับจักรวาลใช่ไหม เดี๋ยวนะ มีตัวนี้ด้วยเหรอ เขาให้มาเราก็ต้องเล่นใช่ไหม มีตัวอะไรอีก มีนกอับ <coughs> เฟก มีนี่ด้วย เราไม่มี DPS นกไม่น่าจะฆ่าตายนะ ไม่รู้เหมือนกัน คือ ทีมเขาก็มีตัวใหม่ ตัวจะกับตัวยี่อ่ะ ใส่ยังไงดี นี่หรอ ลองตัวใหม่แล้วกันเนาะ แล้วก็ ตัวฮิว ไม่ตรงกลางไปเลย โคเท่ ลองแบบนี้แล้วกัน ไม่ต้องตัดเลือดละ ไม่ต้องใช้ละ ยื้อไปเลย มา เดี๋ยวนะ มันตำแหน่งอะไรเนี่ย บัฟช่วยเหลือสุดแกร่ง ฟื้นฟู HP ต่อ ทีมต่อเนื่อง แล้วอันเนี้ย ฟื้นฟู HP เพื่อนร่วมทีม
You can't escape.
หายละ จะมี damage ไหมเนี่ย <laughs> จะมี damage ไหมเนี่ย มีแต่ตัว buff มีแต่ตัว support healer
Mortal curse.
โอเค ก็ลองดู โอ้ไม่เข้าเลย
Force of nature forever flows.
กาแล็กซี่ใช่ มันชื่อกาแล็กซี่ด้วยตัวนี้ โจมตีทั้งทีม ส่งพลังโจมตีเกินจำนวน โอ้โห อย่าฆ่าทานผม โอเค มาสิ ฮิว อย่าฆ่าดิ เกินไปไหมพี่ ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ โอ้โห โคตรนานเลย ผมกดข้ามแล้วกันเนาะ คือมันนานเกินไป คือตอนนี้เลือดก็ไม่ลดเลย ดู turn ที่4แต่เลือด <laughs> เต็ม
Live and thrive.
ผิดที่เราไม่ใส่ตัว damage เพิ่มนี่แหละแต่ว่าใส่ตัว damage ก็ใช่ว่าจะรอดดูตัวเนี้ยมันเจาะ อย่างเดียวเลย
Defend the peace of the forest.
เห็นไหม มันเจาะตัวที่ max HP น้อยที่สุด ต้องดูท้ายเกม ทำไมฝั่งเราไม่ค่อยออก skill เลย
Destruction is for a better new life.
ดูฮุก ลิงฝั่งเนี้ย มันตีเราก็ไม่ค่อยเข้า เรามีโล่ถ้าผมใส่นกนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะตีเข้าหรือเปล่า ดูไอ้ตัวเนี้ยยังตีเข้าอยู่เพราะมันตีหลายฮิตไง นกก็ตีหลายฮิต แต่ว่า
Force of nature forever flows.
ถ้าผมใส่นกผมจะ เรียกว่าอะไรนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม ใส่จักรวาลเนี่ย2ตัวเราจะได้ทำลายเกาะ 20% โดนอะไรเมื่อกี้ เอาชนะงง ชนะแบบทีมครบโหธรรมดาที่ไหน ชนะแบบทีมครบแบบงงๆ ไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้12 ล้านอ่ะ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนตัวนี้ โอเคด่านที่6แย่ละอะไรเนี่ยเรามีอะไรบ้าง โอเค อ๋อมีคิลลี่สบายละแบบนี้ ผมต้องใส่อะไร ค่าฝั่งไหน ค่าฝั่งนี้ก่อนโอเค ต้องใส่นักคิดไหม ทำไมผมต้องใส่นักคิดด้วย มา ไม่ต้องฮิวมันละฆ่าไปเลย ฆ่ามันเลยดีกว่า ใส่อะไรต่อ damage ไปเลยมา คือ ทีมเป้าหมายทีมเนี่ยทีมของฝั่งข้างบนเนี่ย มันมีซุดใช่ไหม แล้วมันก็มีสาย คือถ้าเราเล่นทีมยื้อ เราจะโดน stun สมมุติว่าเราโดน stun ตัวสำคัญ สักตัวเนี่ย ถ้าเราใส่ตัว damage มาน้อย เราโดน stun ปุ๊บ เราไม่ได้ขยับถูกไหม พอไม่ได้ขยับ turn ก็ไหล turn ไหลเสร็จไอ้สายเนี่ยมันจะทุบเราตาย หมด
I'll let you be with my toys.
สายยิ่ง turn นานมันยิ่งแรง ยื้อไปก็ตายอยู่ดี ก็เลยใส่ตัว damage เยอะๆไปเลย รีบฆ่า
Deadly fascination.
ก่อนที่มันจะ โหด โอเค ตัวฮิวของมันแตกละ สบายแล้วแบบนี้ <coughs> น่าจะชนะง่ายๆ รอบนี้ โอเค อนุบิสของทีมศัตรูแตก โอเค แม่มดไม่มีพลังงาน โดนหมึก กระซวกไส้ ว้าครบทีม สวย ครบทีม โอเค สำหรับ ชื่ออะไรอะ จักรพรรดิมิติอี้ก็ ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ